วันนี้ซื้อของมาอีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องกระป๋องทั้งหมด น้ำ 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 และน้ำ อันนี้เชอร์รี่ 2 ยูโร ลูกฟิก เท่าไหร่ไม่รู้ เหรอ ลูกฟิก 1.5 ยูโรเองเหรอ ถูกนะ แล้วก็เห็ด 1 ยูโร แล้วก็เค้กส้ม เกือบเกือบ 3 ยูโรอ่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอันนี้ประมาณ 4-5 ยูโร ข้าวโพด 0.5 ยูโร และถ้าทั่วเปรี้ยวหวานที่ไม่มีความเปรี้ยวและไม่มีความหวาน ประมาณ 2 ยูโร ปลากระป๋อง 1 ยูโรกว่าๆอันนี้ก็ 1 ยูโรกว่าๆปลากระป๋องที่ไม่มีรูปปลา เกาลัด นี่เกาลัดไม่ถึง 2 ยูโร ปอกเปลือกมาให้เราด้วย ไม่น่าเชื่อ ผักรวม ถั่วรวม แล้วก็ลูกพีช อันนี้ออฟหยิบใช่ไหม มันไม่ใช่แยมเนอะ แต่มันเป็นแบบเหมือนลูกพีชกวน แล้วก็ไอติม ประมาณ 2.5 ยูโร mango passion มีแต่ขนม ทั้งหมดนี้ในราคาตัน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 ปิ้งปอง 26 ยูโร มื้อเช้าวันนี้ สลัดผักแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ปูอัดโรยหน้าด้วย น้ำสลัดงา แล้วก็แซนด์วิช พัง
ตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่าน้ำตาลพริกนะเนี่ย
<laughs> เออนะ เหมือนน้ำตาลพริก
ใส่ถ้วยพลาสติกก็เหมือนกัน
ข้างในก็จะมีแฮมชีส แล้วก็ผักนิดหน่อย ไม่ได้ทำเองหรอก สำเร็จรูป <laughs> มี 3 ชิ้น ประมาณ 2 ยูโร แต่ว่ามันลดราคา เหลือ 1.5 ยูโร
โอ้ปกติแทบไม่เคยซื้อเลยนะเนี่ย
มันลดราคาไงผู้ดีมีสถุนมาก ใช้ช้อนส้อม แต่กระเด็นออกจากปากแบบ
พยายามเป็นผู้ดี
<laughs> พยายามเป็นผู้ดี
อืมอร่อยมาก
ขนมก็จะเป็นเครป
ครับ
แล้วก็ทาด้วยแยม อันนี้เขาเรียกลูกอะไร
อืม
บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่ อันนี้ 1 ยูโรใช่ไหม
แบบนี้ 1.75
1.75 ยูโร
มี 12แผ่น
อ๋อ อันนี้ประมาณ 1.5 ยูโร
เอ๊ะมีปูอัดด้วย
ใช่ ปูอัด
อืม เหมือนปูอัดในไทยเลย
อันนี้นะ เห็นราคามันถูกๆอ่ะ คิดว่ามันน่าจะเป็นปลา ตอนแรกนึกว่าเป็นปลา แต่มันมีรูปนี่ นี่รูปเป็ด มันเป็นเนื้อเป็ดหรือเปล่า เอาว่ามันเป็นเนื้อเป็ดไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปหมู 1.35 เท่ากัน หมูกับเป็ดราคาเท่ากัน ทีเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นรูปสีแบบฟ้าน้ำทะเลใช่ปะ อันนี้เป็นแบบสีฟ้าแบบวันแม่ <laughs> ก็เป็นเป็ดเหมือนกันว่ะ
อ๋อ นี่ไงเนี่ยมันมีบอกส่วนผสม มี pork มีหมู 39% นี่รูปเป็ดนะ
อ่า
แล้วก็มีเป็ดอยู่ขนาดนี้มั้ง 25%
อ่า
เป็ด 25% มีเนื้อเป็ด
เป็ด 25% หมูอีก
เนี่ยมันเขียนว่าขนาดเลยมั้ง
35 แล้วกระต่ายอ่ะ กระต่าย นี่เป็นรูป
กระจาย
เดี๋ยวโชว์รูปกระต่ายดิ
หมู 50%
โชว์รูปกระต่ายดิ นี่เห็นปะ
ลาปิน ไม่ใช่ลูปิน ลาปิน 25%
เขากินเนื้อกระต่ายอ่ะ
แล้วก็มีหมูอะไรไม่รู้อีก 12% รวมแล้วหมูกันประมาณ62% เลย
เออแล้วจะเอาอะไร เอากระต่าย เอาเป็ด หรือเอาหมู ไม่เคยกินกระต่ายว่ะ
เอา
อย่าเลย น่ารักเกิน ไอเป็ดเนี่ยแหละ ตัวเมื่อกี้ที่มันมาเดินผ่านเราอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเนื้อแทบไม่มีเลย
อันนี้เป็ดสีฟ้า
ทีนี้
เออมันก็ดูส่วนผสมดิ ส่วนผสม
ก็ 25% อันนี้ก็ 25%
อ้าว แล้วมันต่างกันไงอ่ะ
อาจจะมีหมู 24% อันนี้หมู 39%
อ๋อ ก็คือเป็ดน้อยกับเป็ดเยอะ
เป็ดเท่ากันแต่ว่าหมูไม่เท่ากัน อันนี้หมูเยอะ อันนี้หมูน้อย
เอาไหน เฮ้ย ออฟจะกินเป็ดแล้วเว้ย
เดี๋ยวเป็ด เราก็กินข้าวหน้าเป็ดอยู่
อ๋อข้าวหน้าเป็ดเออ เราก็กินข้าวหน้าเป็ดนี่หว่า
เป็นอะไรเนี่ย ยังก็ไม่เคย
ไม่เอาดีกว่า เรากินปลาดีกว่า ไม่อยากกินเป็ดว่ะ
โถ่เอ้ย เป็นคนที่ถามเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ไม่เอา
ไม่ก็ตอนแรกก็อยากลองไง แต่พอจะซื้อแล้ว ไม่กล้าว่ะ ไม่กล้า กินปลาเหมือนเดิมดีกว่า แล้วอันเนี้ย อันนี้ไม่มีรูปอ่ะ กินได้ไหม
ไม่มีรูป เห็นไหมว่ามีรูปไม่ดี
<laughs> เออ
มีคนคิดมาก
เนี่ย
พอก
ไม่เอาดีกว่า เรากินปลาดีกว่า
แล้วพอกผสมฟิชอะ
นะ เรากินปลา น่าจะดีกว่า ของหวานวันนี้ภูมิใจนำเสนอ ไอติมคนละครึ่ง แล้วก็เค้กหรือขนมปังก็ไม่รู้ แต่เป็นเค้กส้มอ่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วก็มีเชอร์รี่ เพื่อให้สมกับความเป็นฝรั่งเศสนี่ คือมีการจัดจานอย่างศิลปะไง
อ๋อ
ศิลปะก็คือมีขนมปังหรือเค้กส้ม แล้วก็แยม แล้วก็ลูกเชอรี่ แล้วก็ไอติม แล้วก็ช็อกโกแลต ผสมผสานกันอย่างลงตัว
อืม
วางอย่างมีความเป็นศิลปะด้วย
อืม
นี่แบ่งครึ่งกันอย่างศิลปะอีกต่างหาก
อืม
มีรอยแตกอย่างศิลปะ
เมื่อวานไม่มีไม้นี่
ใช่ เมื่อวานกินส่วนหัวไง วันนี้กินส่วนหางไป
อ๋อ
วันนี้ก่อนออกจากบ้านบอกว่า วันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรหรอกเนาะซื้อแค่น้ำอย่างเดียวก็พอ ปรากฏว่าได้มาทั้งหมดนี้ มีเครป2 ยูโรกว่าๆแล้วก็มีผัก1 ยูโร อันนี้ก็ผัก1 ยูโรสาระแหน่ล่ะสาระแหน่หอมมาก คิดถึงสาระแหน่ แล้วก็กาแฟ3 ยูโรกว่าๆชีส 2.7 ยูโร แซลมอน 3.6 ยูโรเอ้ยไม่ใช่แซลมอนสิพูดผิด เทราไหม เดาเอาเนี่ย filet de truite เนี่ย <laughs> truite มูสลีประมาณ 2.5 ยูโร แล้วก็ อันนี้อะไรไม่รู้ เขาบอกว่าให้เอาไปต้มเนี่ย 5 นาที อันนี้ 2 ยูโรกว่าๆหรือ 3 ยูโรจำไม่ได้ แล้วก็สตรอเบอรี่ 2 ยูโร 500 กรัม แล้วก็อันนี้เครื่องเทศลด 50% ราคาเต็มประมาณ 2 ยูโรกว่าๆมูสประมาณ 1 ยูโรกว่าๆแล้วก็เค้กชีส 2 ยูโรกว่าๆแล้วก็มะเขือเทศเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ก็ประมาณเกือบๆ 2 ยูโรแหละโอ้วันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย เดี๋ยวค่อยปรุง แต่เอาเป็นแบบสดๆนี่ก่อน แซนด์วิช ปลาเทราส์ก็จะมีปลาเทราส์แล้วก็ไอ้ร่มส้มๆนี่มันอะไรวะจำไม่ได้ละนึกออกแล้ว ชีสเนี่ย อันนี้คือชีสนะ ไม่ใช่แครอทนะ ชีส แล้วก็เอามาผสมกับน้ำคล้ายๆกับครีมอ่ะ แล้วก็มาทำเป็นแซนด์วิช เดี๋ยวให้ดูส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบก็คือจะมีชีสอันนี้ ชีส อันนี้อร่อยมาก มากมากถึงมากที่สุดถือว่าเป็น my favorite ได้เลย สีส้มเนี่ย อร่อยมาก
มันทำจากอะไร
ทำจากชีสเนี่ย <laughs> ขนมปัง แล้วก็ผักสลัดแบบนี้ แล้วก็มีผักกระป๋องแบบนี้ ไม่ต้องถามหรอกนะว่ามันมีอะไรจี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นผักกระป๋องอะแล้วก็ในตู้เย็นก็จะมีปลาเทราส์ตอนแรกนึกว่าแซลมอนซะอีกเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็บอกด้วยมันคือปลาอะไรแต่จี้แค่เดาเอาเล่นๆ ก็จะใส่ด้วยซอส
อยากรู้ว่านี่คือน้ำอะไร ยังไม่ได้หาเลย จริงๆ แค่กดหาก็รู้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้กดนะถามจากวิดีโอกัน อันเนี้ยเพราะว่ามันบอกว่า no alcohol ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไวน์เพราะมันเป็นสีนี้ แล้วมันคือน้ำอะไรกันแน่
ซึ่งไม่อร่อยเลย
คือไม่อร่อย แต่ว่าต้องใส่กับน้ำอัดลมถึงจะโอเคถ้ากินเปล่าๆไม่ได้เรื่องเลย
เอาใส่ให้เขาด้วยเหรอ
แล้วออฟก็ไม่ได้ใส่
ใส่อ๋อ แล้วทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
คือออฟเนี่ยต้องเป็นคนรับภาระเพราะไม่ได้เป็นคนซื้อออฟต้องเป็นคนรับภาระไอ้คนซื้อเขาบอก
ก็เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ตัวเองทดลองไง
มีอุตส่าห์ซื้อมาให้ทดลองด้วย
แล้วไอ้ขาวๆนั่นอะไรเนี่ย
เอาก็ใส่ ทั้งไอ้นี่
เอาก็เขาบอกว่าเขาไม่เอาไง
อ้าวผิดแก้ว
นั่นไงว่าแล้วเชียวผิดแก้วจีต้องเอาแก้วนี้แก้วไวน์สวยๆ
เอาน้ำแข็งมาด้วย
แก้วสวยเนี่ยมันจะเพิ่มความอร่อยหรือว่า ถ้าแก้วไม่สวยแบบเนี้ยมันก็เฉยๆไงเหมือนเรากินน้ำเปล่าธรรมดาถ้าแก้วสวยๆจะเพิ่มราคาเพิ่มความอร่อยอ้าวโหทำไมต้องทำลายข้าวของ
งกไม่ยอมซื้ออะไรนะ
นี่ อะไร
อเปริติโว
แพง อันนี้ลด 50% จาก 2.7 ลด 50% เปิดออกมาเป็นแบบนี้ให้เอาลองชิม
ไม่ใช่น้ำพริกนรก
เออเหมือนน้ำพริกว่ะ เป็นไงเผ็ดไหม
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดเดียว
คือเผ็ดมากกว่าพริกไอโคเอเชียที่เคยกินมาแต่ว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เอาเป็นว่าเต็ม10ให้2
โอ้โหสองเองเหรอ
2หรือ3นี่แหละ
มันไม่ใช่น้ำพริกใช่ไหม
ถ้าน้ำพริกนรกก็คงจะประมาณ9หรืออะไรอย่างนี้
อ๋อของหวานวันนี้ ขนมปังเค้ก ช็อกโกแลตแยมเชอร์รี่ไอติม ส้ม ไอติมอันนี้อร่อยดีเนอะ passion fruit เนี่ย มะม่วงด้วย มีตั้ง4แท่งเนี่ยแค่2ยูโรกว่าๆเอง ของที่ซื้อมาวันนี้ มีดังนี้ น้ำอัดลมอนานัส น้ำอัดลมสับปะรด ส่วนน้ำขาวนี่เอาไว้รีวิวทีหลังไม่รู้อะไร ครีมอาบน้ำ3ยูโร400กรัมเอ้ย400 ml แล้วก็น้ำพีชพวกน้ำนี่ไม่รู้ราคาประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณสัก1 2 3แล้วมั้ง แล้วก็นม 1.1 กับ 1.9 ก็ประมาณ2 1 1 กว่าๆถึง2ยูโร แล้วก็ เค้ก 2.5 ยูโร ลูกอมก็ประมาณ1กว่ายูโร ชีสก็2ยูโร เกือบๆแล้วก็ ชีสเอาไว้ทำขนมปังแซนด์วิช อันนี้ประมาณ2ยูโร แล้วก็แฮม เกือบๆ2ยูโร ทั้งหมดนี้ในราคา25ยูโร มื้อของหวานวันนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็เชอร์รี่ แยม fig สตรอเบอรี่ แล้วก็มูสสตรอเบอรี่ มูสสตรอเบอรี่ หน้าตาแบบนี้ อ่ะ ฉีกแล้ว อะไร
อร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยยังไง
มันก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบแต่ว่ามันเป็น
แล้วชิมนี่ชิมไอ้สีแดงๆอ่ะสีแดงๆ
คล้ายๆ อันนี้ก็เหมือนแยมนะ ตัวครีมขาวอร่อยกว่า
หรอ มื้อเย็นวันนี้แฟบ ข้าวแกงกะหรี่ หน้าตาเหมือนแต่รสชาติจะเหมือนหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องนึง ส่วนประกอบนะเหรอคะ ก็คือข้าวไงคะ ข้าวไทยหอมมะลิเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีแรททัว ชื่อการ์ตูน แล้วก็ใส่ผัก ใส่ อุ้ย มะกอก ใส่ปลาซาบะ ซึ่งมันไม่รู้ว่าซาบะหรือเปล่า แต่หน้าตามันซาบะ แล้วก็ ชีสสีเหลืองที่อร่อยที่สุด แล้วก็ใส่ ผงอันนี้ ผงกะหรี่ เขาเรียกอะไรวะ ผงขมิ้น พริก แล้วก็เครื่องเทศต่างๆของอินเดีย นี่แบบนี้ แล้วก็ใส่เกาลัด ออกมาเป็นแบบนี้ อ๋อ มีผัก นี่ มีใบนี้ด้วย นี่ สาระแหน่ ข้าวแกงกะหรี่ ดูให้เป็นแกงกะหรี่นะ
ก็แข็งอยู่นะ อืม ขอเลย ประยุกต์จากอะไรเนี่ย
จากแรททัว
คานัวเหรอ อืม
ข้าวอร่อยไหม ตัวข้าว
อร่อยอร่อยเมื่อกี้กินแหละอร่อยคล้ายๆข้าวไทย
ก็ข้าวไทยไง
เอาเหรอ <laughs>
มันเขียนว่าไทยไรซ์ เครปแบบ หรูหราด้วยนะ เปิดมาข้างในจะมี
โอ้ดูท่าทางจะนุ่มด้วย
เปิดให้หน่อยสิ <laughs>
โอ
นี่ ช็อกโกแล้ต เชอร์รี่ สตรอเบอรี่
โอ้
ออฟไม่ชอบกินให้ดูเพราะว่าจะ enjoy แบบมุมมาม
แต่เพื่อน
ใช่ปะ แปลกเนอะ ชีสขึ้นราเขาก็กินน่ะ หรือว่าเขากินเพราะรา หรือรามันกินได้ เนี่ย อันละ 4.6 ยูโร วันนี้จะทำแซนด์วิชนะคะ แฮม เอาไปอังในกระทะให้ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ใส่เนยลงไป ให้มันละลาย แล้วก็ทาเนย เยอะไปไหม แล้วก็เอาแฮมกับชีสโปะเข้าไป แล้วก็เติมผัก สะบัดน้ำก่อน เติมผัก ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ซอสเคบับ แล้วก็โปะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว แซนด์วิชกินคู่กับนม แล้วก็มุสลี แล้วก็พวกผลไม้แห้งต่างๆ แล้วก็สตรอเบอรี่
อืม อืม อืม